สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันวาเลนไทน์นะ วันวาเลนไทน์ทั้งทีนะคะ แม่ก็เลยจะให้สาวๆบลายธ์นี่มาแต่งตัวในวันวาเลนไทน์กันเป็นชุดธีมวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็สองสาวเนี้ยก็ต้องเตรียมตัวเข้าบ้านบลายธ์แล้ว เพราะว่าจะไปเล่นละครบลายธ์กับสาวๆ แล้วก็คุณเจ้าชายโอป้าณเดชน์นะคะ ทีนี้ จะแต่งตัวแล้วจะไปเล่นละครบลายธ์อะไรยังไงต้องคอยติดตามชมกันนะคะ ตอนนี้มาพูดเรื่องชื่อก่อน มีน้องๆแนะนำชื่อมาเยอะมากเลยค่ะ ก็คือมีหลายชื่อมากอะเก๋ๆ เพราะๆแปลกๆ น่ารักน่ารักเยอะแยะหมดเลยนะคะ แล้วก็มีหลายอันที่ตรงกับใจแม่เลยนะ ก็แม่ก็ได้แล้วล่ะ ก็คือสีเขียวนี้นะคะ จะชื่อว่าน้องเลมอน อันนี้กลัวตัวเองสับสนเหมือนกันนะ แม่กลัวแม่ชอบเรียกผิดคำว่าเมลอนกับเลมอนนะนี่ก็ต้อง แอบกลัวเวลาเล่นละครเนี่ยน้องเลมอนผมเขียวนะคะ ส่วนผมม่วงอันนี้วันนั้นแม่บอกว่าเหมือนสายไหมใช่ไหมแล้วแม่ก็ไปคิดว่า cotton candy มันก็แปลว่าสายไหม ทีนี้ เอาเป็นว่า ชื่อ cotton candy นะคะ แต่ว่าชื่อที่เราเรียกกันง่ายๆ ก็จะชื่อแคนดี้มีชื่อจริงกับชื่อเล่นละกัน ก็จะเป็นน้องแคนดี้กับน้องเลมอนนะคะสองสาวมีชื่อแล้ว มาเปลี่ยนชุดให้สาวๆกันดีกว่า ทุกทีนะแม่ก็ส่วนใหญ่จะใช้ชุดจากในกระเป๋านี้เนาะทีนี้เรามาลองดูชุดจากในนี้บ้าง เราจะแต่งธีมที่ออกวาเลนไทน์นะคะ กล่องนี้จะเป็นเสื้อกล่องนี้จะเป็นกระโปรงหรือกางเกงนะเป็นท่อนล่างนะ จริงๆนี้ก็หวานดีเหมือนกันนะนี่ ก็ดูเหมาะกับแคนดี้นะคะ โอ้หวานเลยอะ ชุดหนึ่ง กระโปรงแดง แม่กะว่านะคะสำหรับวาเลนไทน์อ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีแดงกันใช่ไหมแต่ว่าสีชมพูก็ได้ แล้วน้องแคนดี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาเข้ากับสีชมพูแล้วหวานสวยน่ากินนะคะ ก็เลยกะว่าแคนดี้อ่ะสีชมพู เลมอนอ่ะสีแดง เราลองเลือกกันก่อน โห น่ารักน่ารักน่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะต้องใส่กับเสื้อขาวนะแม่ว่า ตัวนี้นะคะ เป็นกระโปรงที่เป็นตะข่าย แม่ชอบใส่ข้างในกระโปรงอีกทีมันจะช่วยให้กระโปรงบานขึ้นนะ ตัวนี้แม่ก็ชอบ ดูซิดูซิเอาพวกสีแดงๆชมพูชมพูออกมาก่อน มาดูเสื้อกันนะคะ โอ้แม่เพิ่งเห็นล่ะ ว่าอันเนี้ยค่ะ เสื้อเนี่ยแม่มีทั้งเป็นคู่กับกระโปรงนี้นะ กระโปรงบานๆจีบๆนะ กับกระโปรงแคบๆ ถ้ามีเสื้อแบบนี้อีกตัวหนึ่งแม่จะใส่ที่เป็นแฝดกันค่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแม่ก็จำไม่ได้แล้วว่า อันนี้ก็น่ารักดีเนาะ เฮ้ยอันนี้ดีกว่า นี่ กับกระโปรงตัวนี้นะคะโอ้อันนี้น่ารักน่ารักแม่ชอบ แต่แดงทั้งตัวอย่างนี้ก็ดีนะอันนี้แม่ก็ชอบ ตัวนี้ก็ชอบค่ะเอาออกมาก่อนตอนนี้แม่กำลังคิดว่านี่อันนี้คนหนึ่งนะคะน้องเลมอนนะส่วน สาวน้อยแคนดี้นะแม่เปลี่ยนใจแล้วไม่อยากให้ใส่ตัวนี้เดี๋ยวดูสิ ตัวนี้นะกับอันนี้ หาที่เข้ากับอันนี้ก่อน โอ้ยนี่ก็น่ารักอะอย่างนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็นลายสีขาวจุดชมพูนะกับเสื้อชมพูจุดขาวแม่ว่าใส่อย่างนี้ก็น่ารักดีนี่ หรือไม่ก็ใส่กับอันนี้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าอยากใส่กับอันนี้มากกว่าชุดนี้ขอเก็บไว้ครั้งหน้านะคะให้แต่งเป็นแฝดครั้งหน้า ครั้งนี้เอาแบบนี้ก่อน จริงๆชุดของสาวๆบลายนะมีชุดที่เป็นไปในทางเดียวกันนะเป็นธีมเดียวกันหลายชุดนะคะเพราะว่าตอนนั้นแม่ มีอยู่ ก็มี6ตัวนะก็ชอบซื้อ เหมือนผ้าแบบเดียวกันแต่ตัดคนละแบบเนี้ยค่ะหลายๆตัวเด็กจะได้มาใส่ เหมือนกันเป็นเดินไปไหนมาไหนเป็นทีมเดียวกันนะคะนี่กระโปรงนี้น่ารักมากเลยที่มากับตัวดูสิ พองๆอ้วนๆนะคะทรงบอลลูน มาทาแป้งที่ขากันก่อน น้องบลายก็ใส่กางเกงในมานะคะมีกางเกงในมาเรียบร้อย ชุดเสร็จแล้วนะคะแม่ก็จะใส่สุ่มไว้ข้างในกระโปรงจะได้บานๆ เสร็จมาหนึ่งนะคะผมเดี๋ยวแม่ค่อยทำนะขอเปลี่ยนชุดให้น้องแคนดี้ก่อน แคนดี้นี่สงสัยใส่ที่คาดผมสีชมพูอันเดิมดีกว่าน่ารัก เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าแม่ว่า ของแคนดี้ดูเหมือนจะน้อยไปเนอะเดี๋ยวแม่หา อะไรใส่ให้อีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะ แม่รู้สึกว่าของแคนดี้จะดูเบาๆไปนะคะ ไม่เหมาะกับวันวาเลนไทน์ทั้งทีนะ อยากจะเพิ่มอะไรหน่อย ก็มีเสื้อคลุมนะ มีออกสีชมพูก็จะมีตัวนี้นะ ตัวนี้ แล้วก็ลายเสือนะคะ จริงๆแม่ว่าชอบตัวนี้ที่สุดนะ รู้สึกเข้า ขอลองตัวนี้ก่อน นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ สาวหวานของเรานะ แคนดี้นะคะ กับนี่สาวแซบ เป็นน้องเลมอนนะ เดี๋ยวดูซิเอาอะไรใส่ผมเด็กๆได้บ้างนะคะ นี่ของเลมอนนะคะ แม่ก็ไปได้หัวนี้มา น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะ แม่ซื้อมานานแล้วล่ะ จริงๆไว้ใส่กับชุดสตรอเบอรี่นะคะ แต่ก็ใส่อันนี้ได้น่ารักดี เขียวๆแดงๆนะ เหมาะเลยกับเลมอนที่ใส่ชุดแดงวันนี้นะคะ ผมเขียวใส่ชุดแดง แคนดี้นะ แคนดี้จริงๆอ่ะ หมวกที่มากับชุดนี้นะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็จริงๆก็มีอันเนี้ยที่เป็นหูกระต่าย ก็น่าจะน่ารักเหมือนกันนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแคนดี้นะ แม่ก็ตัดสินใจใช้หมวกหูกระต่ายดีกว่านะ เพราะคนนี้เขาเป็นหมวกสตรอเบอรี่ไปแล้วนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันเป็นฝาแฝดกันนะ คู่นี้จะได้มีอะไรคล้ายๆกันบ้างนะคะ ก็เป็นสองสาววาเลนไทน์ของแม่นะน้องๆดูแล้วชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแม่ด้วยนะคะ ว่าชอบตัวไหนมากกว่าหรือชอบทั้งคู่เลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะติดตามดูละครบลายอาทิตย์นี้นะคะ สองสาวจะมาเปิดตัวแล้ว จะมาเป็นใคร เป็นยังไงมีเรื่องราวอะไรสนุกสนาน ต้องติดตามดูให้ได้นะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับสาวๆบลายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ